แกะกล่องรอรีวิวนะครับเพื่อนๆครับมาดูกันครับว่า Mizuno ส่งอะไรมาให้เรานะครับ Mizuno เอ๊ะอ๋อกลับถูกแล้วเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ แต่ Mizuno ว้าว ตื่นเต้นจังเลยแตน นี่เป็นไงล่ะสวยไหม ราคา 5,900 บาทนะครับ ยังไม่บอกรุ่นอะไรนะ สวย นี่ครับ Mizuno ชื่อรุ่นคือ Neo Vista 2 ครับ Neo Vista 2 นะครับเดี๋ยววางไปตรงนี้ก่อนวางตรงนี้ แป๊บนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตจัดที่นิดนึง วางตรงนี้ดีกว่า Neo Vista 2 นะครับอ่ะ หมุนตัวดูหนึ่งรอบโอ้ทำไมดูคู่ใหญ่ขึ้นนะเนี่ย คู่ใหญ่ขึ้นจังเลย ความสวยงามสีขาวนะครับเป็นรองเท้าสีขาวนะครับ แล้วก็ เส้นสายโลโก้ Mizuno ตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนแสงด้วยนะแบบวิบวับวิบวับด้วยเนี่ยตรงนี้โลโก้ใหญ่ๆนะครับโลโก้ Runbird ตัวใหญ่ๆนะ นี่ ตรงนี้ก็ใหญ่แบบตรงนี้มันเด่นเลยอะ Neo Vista 2 Craft to Experience Effortless Performance นะครับนี่ แล้วก็วิบวับวิบวับด้วยนะ โลโก้ Mizuno นะครับตรงนี้นะครับ ยังคงใช้ Mizuno Energy Next นะครับเช่นเดิมนะครับแล้วก็มี Smooth Speed Assist ด้วยนะครับรวมไปถึง Mizuno Wave ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Mizuno Wave ก็คือตรงนี้ไง นี่แผ่นครับ3เทคโนโลยียังคงอยู่ในรองเท้าคู่นี้เช่นเดียวกับ รุ่นแรกเลยนะครับรุ่นที่2หน้าผ้าเป็นตรงนี้น่าจะเป็นผ้าหนิดผ้าถักนะครับทั้งหมดแล้วก็ทรงดีไซน์เป็นรองเท้าแบบบูตี้ก็คือมันจะกึ่งกึ่งหุ้มข้อขึ้นมานิดหนึ่งพอเราใส่รองเท้าใส่เท้าของเราไปปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันก็จะปิดบริเวณตาตุ่มพอดีพอดีนะครับ insole ถอดได้ไหมโอเคถอดได้นะ ละ คู่นี้ 10 US นะครับราคา 5,900 บาทผมยังไม่มีสเปคเลยเนี่ย คือผมจะบอกว่า กำลังถ่ายรีวิวคู่อื่นแล้วเขาก็มาส่งพอดีก็เลยแกะกล่องเลย น้ำหนัก 10 US ไม่มี กระดาษอยู่ข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับชั่งได้ 10 US หนักเท่าไหร่ แต่ น้ำหนัก 10 US อยู่ที่ 285 กรัมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูข้อมูลนิดนึงว่า ในรุ่นที่1เนี่ยหนักเท่าไหร่นะครับ Neo Vista ในรุ่นแรกเนี่ย284 200มันวิ่งอยู่แป๊บนึงนะ285 กรัมก็ หนักขึ้นกว่าเดิม10 กรัม รุ่นเดิมมัน275คู่นี้มัน285ครับ หนักขึ้นจากตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวต้องไปหาดูข้อมูล เดี๋ยวไปดูรายละเอียดให้มันเยอะๆกว่านี้หน่อยละกันอันนี้มาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ โอ้ดูเอาโซดีเอาโซเป็น2สีด้วยมีสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับแบบนี้นะครับนี่ น้ำหนัก285กรัมในขนาด10 US นะครับ10หรือเปล่า10 10 เดี๋ยวเขาส่งเบอร์อื่นมาให้อีก สวยๆนะครับเอาโซก็มาเต็มนะตั้งแต่ต้นตั้งแต่หน้าเท้าจนถึงบริเวณส้นเท้าแบบนี้เลยนะครับมาเต็มๆเลย แผ่นเป็น Mizuno Wave สีเงินนะครับสีเงินสวยงามนะ รองเท้าสีขาว แล้วก็ Runbird โลโก้ Runbird เป็นสีน้ำเงินโอ้ยสีนี้สวยนะเนี่ย ใช้ได้เลยเชือกรองเท้าสีขาวทั้งหมดนะครับบริเวณ ตรงนี้ก็ จะเรียกลิ้นรองเท้าลิ้นรองเท้าก็ได้แหละ ก็จะมี เหมือนเป็น หูเกี่ยวพลาสติก น่าจะเอาไว้ช่วยตอนใส่ครับให้ง่ายขึ้น นี่ นะเวลาเราสวมแล้วก็ดึงอย่างนี้ แล้วก็ ยัดรองเท้าของเราเข้าไปยัดเท้าเราเข้าไปแบบนี้นะครับ จะได้ยินเสียงหมาเห่าเลยนะฮะ เมื่อกี้ผมถอดอินโซมาให้แล้วนะว่าถอดได้ใช่ไหมโอเคครับ ดูหน้าตามันเดี๋ยวเราเอาคู่มันมาจับคู่กันหน่อยดิ นี่เป็นไง สวยงามนะครับราคาก็ 5,900 บาทนะครับ ราคาเดิมเลยราคาเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยว ไปทดสอบก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะครับว่า เป็นยังไงบ้างอ๋อเดี๋ยวไหนๆก็มาแล้วนะ ตามสูตร ลองสวมเลย ลองสวมดูก่อน ว่า10 US ผมใส่แล้วได้ยังไงบ้างนะครับ อึ๊บโอเค เหลือเยอะมาก เหลือเยอะเลยอ่ะ ปกติเท้าผมยาว 26.5 นะครับผมใส่คู่นี้28 เซนผมจะบวกมา 1.5 แต่คู่นี้เนี่ย มันเหลือเยอะเกินไปนิดนึง น่าจะมันเหลือแบบ2นิ้วโป้งแบบนี้เลยเพื่อนๆเหลือเยอะมากคือผมคิดว่าใส่ 27.5 น่าจะดีหรือบวกแค่ 0.5 ก็พอ 27.5 ผมควรจะต้องบวกแค่1แปลว่าถ้าเกิดผมบวกแค่1ใส่ตรงไซส์ได้บวก1ได้ อย่าบวก 1.5 เหมือนผมนะมันใหญ่เกินไปเทอะทะไปหน่อยนะครับถึงว่ารู้สึกว่าดูมันยาวๆผิดปกติ โอเคนะครับก็ตรงไซส์บวก1ดีไม่ต้องเผื่อเลยตรงไซส์บวก1นะครับ สำหรับคู่นี้ Neo Vista 2 จาก Mizuno นะครับ 5,900 บาทนะครับผมเอาละเดี๋ยวไปทดสอบแล้วมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีก็แล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับบ๊ายบาย